ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง AVA เอวานั่นเองนะครับผม แล้วก็ MO ไมนะครับ เอวามานะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมาเล่น Blox Fruits นะครับ เข้าไปแล้วนะ ผมเลเวลตันกันแล้ว ผมเลเวลตันแล้วนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะไป แป๊บนึงนะ วันนี้เรานะครับผมจะมาสอนทุกคนทำฮาคินะครับ ฮาคิที่โลกหนึ่งนะครับทุกคน ที่โลกหนึ่งก็มีนะครับ คนผู้เล่นใหม่นะครับ แบบคนเลเวล 50 อะไรพวกนี้นะครับ ไปซื้อฮาคิกันใช่ไหมครับ มันจะมีแค่ตรงขากับตรงแขนใช่ไหมครับ ถ้าทุกคนแบบอยากให้เต็มตัวนะครับ ให้ทุกคนนะครับ มาที่เกาะกลางนะครับ มาเสร็จนะครับ ให้ทุกคนนะครับ ไปยืนตรงนี้ครับ ระหว่างตรงนี้นะครับ ทุกคน ยืนเสร็จใช่ไหม แล้วมันจะมีทางนู้นนะครับ ที่ผมชี้ไปเห็นไหมครับ ทางนู้นนะ ที่หน้าจอผมชี้ไปนะครับ ทางนี้ แล้วให้ทุกคนเดินมา แล้วก็เลี้ยวนะครับ แล้วก็เลี้ยวอีกครับ แล้วก็เลย เราเล่น เราเล่นเลยครับ เลย เอาใหม่ เอาใหม่ เดินมาทางนี้ได้ใช่ไหม แล้วก็เลี้ยว นี่มันจะมีหลังคาสีเขียวนะครับ ทุกคนดูไว้นะ แล้วเข้าไป ทุกคนนะครับ ทุกคนเข้าไปตรงไอตัวหน้าสีดำ เอ้ย หน้าสีแดงนะครับผม กดต่อไป ผมเอาเลเวล 3 มา ผมใช้ฮาคิใส่รูน ก็เป็นแบบนี้นะครับ ทุกคนเห็นไหม ถ้าทุกคนอยากให้เต็มตัวนะครับ ทุกคนกดคำว่าพูดคุย ชึบ ชึบ แล้วก็เลข 5 นะครับ อันนี้ก็ฮาคิเต็มตัวนะครับทุกคน เป็นไง ก็สำหรับวันนี้นะครับผม สวัสดีครับ ผมทำได้แค่นี้แหละครับ ผมแค่มาสอนคนที่ผู้เล่นใหม่นะครับ Blox Fruits นะครับ สวัสดีครับ